กาแฟค่ะเพื่อนๆกาแฟนะคะ จ้ะ โสมผสมคอลลาเจนนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะนะคะ ใครทานตัวนี้ได้ดีสุดยอดเลยค่ะนี่ค่ะปวดแข้งปวดขานะคะนี่ค่ะนี่ค่ะ สุดยอดนะคะใครที่ขาดคอลลาเจนนะคะทานตัวนี้นะคะนี่ค่ะฉันทานตัวนี้แล้วปวดหัวเป็นไมเกรนตื่นขึ้นมามันไม่กระปี้กระเป๋านะคะทานโสมตัวนี้นะคะผสมกันลงไปนะคะนี่ค่ะ ผสมกันลงไป ค่ะเทผสมกันนะคะนี่ค่ะ หอมสดชื่นค่ะไม่เหม็นนะคะใครที่บอกว่าเหม็นนะไม่เหม็นนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะมีของดีมาเล่าสู่กันฟังนะคะนี่ค่ะฉันก็ทานเนี่ยค่ะ สลับกันไปสลับกันมานะคะนี่ค่ะทานนี้ค่ะไม่งั้นผิวพรรณฉันจะออร่าไหมคะเพื่อนๆนะคะนี่ค่ะ มีของดีมาเล่าสู่กันฟังนะคะใครสนใจก็ทักทายนะคะหอมอร่อยสดชื่นค่ะนี่ค่ะ อันนี้ปวดหัวนะคะใครที่ปวดหัวเป็นไมเกรนและชอบทานพารานะคะนี่ค่ะทานตัวนี้แล้วคุณจะไม่ต้องทานพาราเลยค่ะนี่ค่ะเพราะฉันแต่ก่อนนี้ ปวดหัวกินแต่พาราวันละ 5-6 เม็ดเดี๋ยวนี้ไม่ทานแล้วค่ะนี่ค่ะจะมาทานกาแฟโสมตัวนี้นะคะนี่ค่ะโสม6ปีนะคะดั้งเดิมค่ะแล้วตัวนี้คอลลาเจนนะคะเขาบอกว่าแกทำไมไม่ไปซื้อคอลลาเจนมากินบอกว่าคอลลาเจนอย่างเดียวฉันก็ไม่กินหรอกฉันกินตัวเนี้ยแล้วทุกวันนี้ฉันหายฉันไม่ต้องไปหาซื้อแล้วนี่มีทั้งโสมมีทั้งคอลลาเจนนะคะเพื่อนๆและอันนี้ก็มีโสมค่ะนี่ค่ะปวดหัวไมเกรนนะคะนี่ค่ะแฟนฉันเมาเหล้ามานะคะฉันชงให้กินแล้วเขาสั่งค่ะนี่ค่ะสดชื่นนะคะเพื่อนๆมีของดีมาเล่าสู่กันฟังนะคะนี่ค่ะแฟนฉันทานตัวนี้เขาตอบโจทย์มากๆเลยตอนแรกเขาก็ไม่เชื่อนะคะนี่ค่ะเขาทานตัวนี้ จาก74ตอนนี้เหลือ64ค่ะลงไป10กิโลแล้วค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะใครสนใจก็ทักทายนะจ๊ะมีของดีมาเล่าสู่กันฟังนะจ๊ะเพื่อนๆไปเลยนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ